มันขึ้นอยู่กับเราวีรเสน ว่าเราจะพาเจ้า มาเมื่อไหร่ก็เท่านั้นเอง และตอนนี้
นี่ค่ะ
เรวดี เจ้าก็ยืนอยู่บนพื้นแผ่นดิน ของศักดิ์เชียงแสนแล้ว
หัวหน้าครับรับรางวัลด้วยน้องปอยด้วย
ขอบคุณนะคะ
ไอ้นั่นลิเกใหม่เหรอ
ใช่
นู่น
นู่นไง
องค์หญิงไม่ได้ร้องก่อนนานไง
ทำไมวะ
เสียงมันแห้งอยู่
เสียงแห้งอยู่
ปะโถ
ไม่ได้ร้องก่อนนานเจ้ากระดำดงมา20
ข
กว่าคืนแล้ว
อบคุณเขาด้วยเวลาเขาให้รางวัล
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณแม่สุรัตน์นะคะ
ขอบคุณเขา
จะให้อวยพรไง
อวยพรด้วยสิ
ขอบคุณแม่สุรัตน์นะคะ
เนี่ย เป็นลิเกอยู่แป๊บเดียวตอนนี้กลายเป็นคนดูไปแล้ว
ขอบคุณเออ
ดูอะไรล่ะ
ดูเขารับรางวัลนี่แหละ
สักครู่นะคะ ขอบคุณแม่น้อยนะคะ
ร้าน เหงาว่ะ
ขอบคุณนะคะ
ดูไปก่อน
ไปใครเห็นใครไปเลยเดินไป
ขอบคุณนะคะ
ครับ
เออ
ครับครับ
อะไรอีกเนี่ยปลาอีกเปล่า อ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับที่
ขอบคุณแม่บุญเพ็ญนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มอบให้กับพระเอก
ครับ
ศรรามนะครับเอกน้องปอยแล้วก็น้องนุ่นน้องเบล
สวัสดีครับ
น้องเต๋านะครับ
ขอบคุณแม่บุญยืนนะคะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
ครับขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ยังมีตอนสนุกอีกหลายวรรคหลายตอนครับ
ปล่อยลูกปล่อยนู่นปล่อยไป
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสักครู่นะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะที่คุณไปนะคะที่มาที่จำรางวัลค่ะ
คะ ขอบคุณค่ะ
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยขอบคุณครับ เวลาสักครู่
เวลาสักครู่นะครับ
แฟนคลับเขาคงคิดว่ากลัวกูจะอดมั้ง
ขอบคุณค่ะ
นี่ไง เผื่อเราเป็นลมเป็นแรงไปแล้วเขา
เขาให้บำรุงเยอะๆไง
ให้น้ำตาลเรามันจะได้มีพลังงาน
ตังไม่ต้องให้หรอกผมเริ่มจะใช้ไม่เป็นแล้วตอนเนี้ย
โอ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกมั้ง
ตะกี้ก็ให้ปลาทองกูไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวเป็นเงินเป็นทองให้แหวนว่าอยู่ในบ้าน
เป็นเคล็ดลับไง
เป็น เคล็ดเป็นเคล็ด
เป็นเคล็ด
แต่ว่าเป็นเคล็ดก็ไม่ดีนะต้องหาหมอนวดนะ
ทำไมอ่ะ
มันเคล็ดนะสิ
ค่ะ
นอนผิดท่าเนี่ยเบลมันนอนตกเมีย
หมอน
วันนั้นมาคอเงี้ย เบลเป็นไรอ่ะ นอนตกเมียพี่ ถ้างั้นมึงต้องเอาเมียไปตากแดดนะ
คนละอย่างกันเมียไม่ใช่หมอน
ครับ
วีรเสน เจ้าจำคำของเราไว้ให้ดีนะ ต่อให้โลกทั้งโลกนี้มีผู้ชายเพียงท่านคนเดียว เราเรวดีก็ไม่มีวัน เอาคนอย่างท่าน มาทำพันเด็ดขาด
<laughs> ช่างแตกต่างจากข้าจริงนักเรวดี ต่อให้บนโลกนี้มีหญิงเป็นร้อยเป็นพัน เราวีรเสนก็ไม่สนใจ เพราะว่าเรา ปรารถนาเจ้าเรวดี
วีรเสน
เพียงคนเดียวและเราก็ต้องการที่สืบพันธุ์กับเจ้าตอนนี้เวลานี้ด้วย
เจ้าพี่ เจ้าพี่นะคะเจ้าพี่เดี๋ยว
ไปด้วยกันไหม
ประเย็นก่ ไปคะ หมาเถื่อนจริง
สร้อยม่าน เจ้าจะมาขวางเพื่อทำไม
นั่นสิ
ขอเดชะเพคะ
เขากำลังเข้าได้เข้าเข็มมาขวางทำไมเนี่ยองค์หญิงซ่านม้อย
เฮ้ย ต่อยมัน
เออ ไปมา
เจ้าพี่เพคะ เจ้าพี่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะเพคะ หมู่อมาตย์ราชมนตรีก็เยอะ เจ้าพี่ไม่อายบ้างเหรอเพคะ
สร้อยม่าน สักเชียงแสนเป็นของพี่ พี่จะทำอะไร พี่ต้องแคร์สายตาคนอื่นด้วยเหรอ
ใช่ก็เขายิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองนี้องค์หญิงจะมาขวางทำไมเนี่ยองค์หญิงสร้อยเหม็น
เอ๊ะ สร้อยมัน
จะพูดอะไรเนี่ยให้เกียรติมงกุฎที่ใส่วันนี้ด้วยพร้อมกับชุดใหม่
จำไม่ได้สิไม่ชินตาน่ะ
อย่าว่าแต่เธอเลย กูก็ไม่ชินเหมือนกัน
เล่นดำดงก็เคย
ไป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 เกียรติหน้ามึง ขอโทษค่ะขอโทษ
โอ้ไม่ต้องขอ
ไม่ต้องขอโทษหรอกคนเขาชอบ
เจ้าพี่ไปค่ะ ยังไงเรวดีนางก็เป็นผู้หญิงหม่อมฉันรู้ ว่าศักดิ์เชียงแสนน่ะเป็นของเจ้าพี่เจ้าพี่จะทำอะไรก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้แล้วก็ไม่ใช่เวลานี้นะเบคะ
สร้อยม่าน เจ้าไม่ได้ยินได้ยังไง เรวดีนางปากดี พี่จะทำให้นางได้รู้ไง ว่าไอ้ความกักขระที่แท้จริงมันเป็นยังไง
ช้าก่อนเบคะ
และจะให้พี่ทำยังไง
พระไทยเย็นๆก่อน หม่อมฉันน่ะไม่ได้อยากจะยุ่งเรื่องของเจ้าพี่แต่ว่าหม่อมฉันอยากจะถามว่าเจ้าพี่น่ะ รักเรวดีจริงๆหรือเปล่าเบคะ
สร้อยม่าน พี่ทำถึงขนาดนี้แล้ว เจ้ายังไม่รู้ใจพี่อีกหรือยังไง
ถ้าหากว่าเจ้าพี่รักเรวดีจริงๆถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันสร้อยม่านจะเป็นแม่สื่อให้ดีไหมเพคะ
สร้อยม่าน เจ้าจะมาเป็นแม่สื่อ ให้พี่กับเรวดีเนี่ยนะ
ใช่เพคะ
แล้วเมื่อไหร่เนี่ยฮะ เมื่อไหร่จะได้กัน
เอ๊ะได้อะไร
จะได้คุยกันให้มันรู้เรื่องสักที
ก็พูดได้หมดแต่ไม่ชอบไม่ชอบนะอย่าทะลึ่งไม่ชอบ
ถ้าหากว่าเจ้าพี่ใจร้อน
ไม่จริงนะ
ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ยามสองเจ้าพี่เตรียมเนื้อเตรียมตัวไปหาเรวดีที่ตำหนักได้เลยเพคะ
ยามสอง
ใช่เพคะ
ต้องรอนานขนาดนั้นเลยหรือยังไงฮะ ตั้งยามสอง
ให้เรวดีนางได้
ใครจะไปรอไหวเนี่ยฮะ
เตรียมตัว
เขาไม่ได้หมายถึงว่ายามสองเป็นเวลาเขาหมายถึงว่าถ้าเกิดเห็นว่ามียามยืนหน้าห้องสองคนเนี่ยก็จะได้
ไม่ใช่ยามสองนู่น
ฉลาดเหลือเกินนะ
เพราะว่าเรากินเบงเบง
เกี่ยวกันสอน
มันบำรุงสมองไง
หัวหน้ารับรางวัลด้วยครับ
อ่ะงั้นตามใจเจ้ากันแล้วกันอย่าทำให้พี่ผิดหวังนะ
เพคะ เรวดี แล้วตามหญิงไปนะ
ได้เลยจ้ะ
จ้า
ดำดง
จ้าแสงโสม เอาผิดเรื่องแล้ว
ยายคนนั้นยังอยู่ป่ะที่ถามกูว่าวันนี้ดำดงออกกี่ทุ่มอะ ไปเรียกมาดูไป
นี่ ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยขอถามอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหม
จะถามอะไรจ๊ะ
อยากจะมีเมียเนี่ย <laughs> ทำเป็นแล้วเหรอ
ว้าย ดีนะเป็นหัวหน้าจะใครพูดกับกูอย่างนี้นะมึง
ตุกมากนะ
แหมมันก็เป็นเหมือนกันหมดทุกคนแหละของแบบเนี้ย
เออตุกมากจริงๆเลย